ก็สำหรับใครที่อยากจะดาวน์เกรด iOS 18.1 Beta 5 หรือว่าเป็น Beta 2 อยู่นะครับ อยากจะดาวน์เกรดเป็นอัปเดตเป็น iOS 18.1 Beta 4 นะครับ เพื่อทำการเปิดใช้งาน AI หรือว่า Siri 2.0 ต้องใช้คอม ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม 3uTools หรือว่าใช้ iTunes ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำเป็น 3uTools ดีกว่า ก็มาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับ ใครใช้ Windows ก็ดาวน์โหลดเป็น Windows ถ้าใครใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดเป็น Mac ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม 3uTools มานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวโปรแกรม ดับเบิลคลิกกดติดตั้งนะครับ กดติ๊กตรงนี้แล้วก็กด install นะครับ เสร็จแล้วก็กด Run เปิดขึ้นมานะครับ ทำการเชื่อมต่อ iPhone นะครับ ต่อสายของ iPhone หรือ iPad ของเรา แล้วก็ไปยังคอมพิวเตอร์หรือ PC ของเรา ตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ให้กดโอเค ตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างมีฟีเจอร์ให้เราใช้งานเยอะ แสดงข้อมูลต่างๆด้วย สามารถแฟลชแบบ Pro Easy ได้นะครับ หลายอย่างเลย ให้เรามาที่ Smart Flash ตรงนี้นะครับผมหัวข้อ Smart Flash แล้วก็มาเลือกตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกรุ่น iPhone iPad ของเรา สมมติของผมเป็น iPhone SE 2 ก็เลือกเป็น SE 2 นี่ด้านบนตรงนี้มันจะมีให้เลือก iPhone iPad นะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเฟิร์มแวร์ให้เราดาวน์โหลดนะครับ มันจะบอกว่าเป็นรุ่น Beta iOS 18.1 Beta 5 Beta 4 แต่ว่าจะเป็นรหัสโค้ดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Beta 4 ก็จะเป็นลงท้ายด้วย 4 5G นะครับ แล้วก็ไอตัวเขียวๆเนี่ยก็คือสามารถที่แฟลชหรือดาวน์เกรดได้นะครับ จะแสดงสถานะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถดาวน์โหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์หรือโปรแกรมนี้ได้นะครับ ตัวไฟล์ iOS หรือถ้าใครอยากจะโหลดเซิร์ฟเวอร์แรงๆ ก็มาโหลดในเว็บไซต์นี้ก็ได้ เพราะว่าผมไปโหลดมาจากเว็บไซต์นี้นะ มันจะโหลดได้ไวกว่า เราโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่มุมซ้าย Easy Flash เนี่ยตรงนี้เราดาวน์โหลดแล้วก็แฟลชผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมเลือกดาวน์โหลด IPSW มาในเว็บไซต์นอกมาแล้ว ผมจะเลือกเป็น Jailbreak Firmware นะครับผม แล้วก็ของผมจะมาเลือกไฟล์ IPSW หรือว่าไฟล์ iOS ของ iOS 18.1 Beta 4 เลือกเสร็จแล้ว Import เข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าอันแรกเนี่ยก็คือแฟลชแบบข้อมูลไม่หาย ถ้าเป็นอันที่3เนี่ยพวกนี้จะแฟลชแบบข้อมูลหายนะ แต่ผมสำรองข้อมูลไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้สำรองข้อมูลไว้ก่อนทำเผื่อการเครื่องค้างเครื่องแฟลชมีปัญหา แล้วก็ติ๊กอันแรกเลยนะครับ แล้วก็กดแฟลช แฟลชหรือการ restore เครื่องหรืออัปเดตเครื่อง ใช้ได้กับตัวเต็มหรือว่าเฟิร์มแวร์ปกติหรือตัว beta นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเครื่องค้างเครื่องช้าแบบเนี้ยก็มาทำการแฟลชแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเป็น iOS ปกติเนี่ยก็ให้เลือกเป็น ตัว full version นะครับ ถ้าเป็น 18.0 ก็เลือกเป็น full version นะครับ อยากจะดาวน์เกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ สามารถทำผ่านโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ถ้าใครที่ใส่รหัสผ่านหน้าจอก็ให้กรอกรหัสผ่านหน้าจอของเราด้วย ส่วนมันขึ้น iTunes แบบนี้ก็กดกากบาทออก ทำผ่าน iTunes ตรงนี้ก็ได้นะทำผ่าน Restore หรือว่าดาวน์เกรดผ่าน iTunes ก็ได้ ถ้าเป็น 3 YouTube เนี่ยมันจะมีพวกโปรแกรมแล้วก็เฟิร์มแวร์ให้เราดาวน์โหลด การใช้งานค่อนข้างเยอะกว่า ก็เลยแนะนำเป็น 3 YouTube ดีกว่า แล้วก็รอมันทำการติดตั้ง Restore Flash ให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะใช้เวลานานนะในการแฟลชแต่ผมจะตัดคลิปออกนะครับ เมื่อแฟลชเสร็จสิ้นแล้วก็นี่ผมให้ดูว่า ก็จะเป็น iOS 18.1 ตัว Beta 4 ลงท้ายด้วย 4 5G สำหรับใครอยากจะทำตัว Siri 2.0 ที่เป็น Beta 2 Beta 3 อาจจะไม่ support